สวัสดีจ้า ยายไหวพาแซ่บ โอ้ย มื้อนี้ย่างกุ้งอีกแล้วเด้อพี่น้อง ลูกมายาม อันมาแต่อุบลบัดเนี่ย พุ้นน่ะ มึงเขาเอาอีกุ้งใหญ่มาหาแม่อีกพุ้นน่ะ โอ้ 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 โอ้ย เดี๋ยวว่ายายไหวปะ จะแม่นอันเป็นตาแซ่บเหลืองอุยหุย อันเขามายามแต่อุบล เอามาให้แม่อยู่แม่กิน ทั้งหลานทั้งหยัง เขาโรงเรียนปิดเทอมลูกหลานมายามแล้วนะ มีแต่ตัวงามๆ พี่น้องเอ๋ย เออ นี่ดิ ลูก ยังบ่มาเบิดสุคนเด้ <laughs> ลูกยายไหวอ่ะ อันมาฮอดแต่ซุมอยู่อุบล ซุมอยู่กรุงเทพฯ ยังบ่ทันมาฮอด ก้อยว่าอัน พุ้นน่ะ จี่มีแต่ตัวงามๆ พี่น้องเอ๋ย แม่ฮ้องจี่ลูก บางคนเพิ่นก็ฮ้องย่าง แม่ฮ้องว่า อัน จี่กุ้งมาพันก็เด้อ พุ้นน่ะ อันบางเทื่ออันก็ สิล่ะ อันลูกเอามาต้อนให้แม่อยู่แม่กิน อันใดเป็นตาแซ่บมันก็ แม่ก็ดีใจนำ อันภูมิใจนำลูกแต่ละคนนะ เออ ความดีความงาม บุญค้ำนำสู่เด้อลูกเอ๋ย สนอกแม่ก็อวยพรให้เบิดสุคู่สุคน อันความดีความงามนี่แหละมันจะยั่งยืนลูกล่ะ อีกุ้งนะ มีแต่ตัวงามๆ พี่น้องเอ๋ย ลูกหลานมายาม อันก็คือว่าล่ะ ปิดเทอมค่อยได้มา คันช่วงอันโรงเรียนบ่ทันปิดก็บ่มีเวลามาหาแม่ คือว่าหั่นล่ะ บางเทื่อยายไหวก็ลงไปเด้ ปิดเทอมนะ ปีนี้ยายไหวว่าอีไปสงกรานต์ไปพุ้นละ อุบลพุ้นละ ไปเล่นนำลูกหลานพุ้นละ ก้อยว่านะ ค่อยติดตามยายไหวเด้อ ถ้าไปอุบลนะ อันไปเบิ่งบ้านเขาเจ้าลองเบิ่ง อันอีคือทางเฮาบ่ ไปยามพุ้นละ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ มากินนำกันเด้อ พี่น้องอยู่ไกลนะ เฮ็ดน้ำจิ้มน้ำพัน อันใดเป็นตาแซ่บนะ อันล่ะ เออ ลูกเต้าลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเอ๋ย สะดอกเว้าให้แม่ว่าอันใดเป็นตาสุกคือยายไหวก็บ่เคย เอาส่ำนี้มันพอหวานๆ บ่เนี่ยเนาะ เนี่ย เออ มันมันพอหวานๆ อันเอากินกับหอมหอมพี่น้อง แม่ก็เห็นแต่อยู่ทะเล แล้วเห็นว่ามาเห็นอยู่ซุมื้อนี่มาอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ เลยอยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่ซ่อง โอ้ย จะแม่นดี อันถึงที่ซุมื้อเนี่ยเศรษฐกิจนะ เฮาจะกินก็ได้กิน บ่ท่าได้ไปทะเลก็กินได้ เออซะ ก็แม่เลยว่า โอ้ ว่ะ อืม ลองซีมลองเบิ่ง ลองย่างนั่นลองเบิ่ง ดีใจ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ อาหารดีๆ เป็นตาแซ่บ มากินนำยายไหวเด้อ สวัสดีจ้า